พรให้พี่น้องจ้ะ
ค่ะสำหรับปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์
เอาในปีใหม่ไทย
เอาปีใหม่กับสงกรานต์ก็คือกันตัวเนาะพ่อเนาะ
คือกันคือกัน
เออ ค่ะสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อผู้ใดเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ อวยพรให้ล่ะถือเลขน้ำมูลซะก่อนเด้อจ้าเด้อสิได้ไปจ่ายหนี้เพิ่นซั่นดอก <laughs> เออ ตีกลองใส่เนี่ยแม่จะแม่นนั่งเงียบอยู่ ว่าเห็นผู้สาวเราเป็นไปไล่ต่างในเมื่อกองสาวหน่อยเนี่ย
มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคมาฝากพี่ต้นน้องอีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับมื้ออื่นนี้วันที่เท่าใดมื้ออื่นนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะเชื่อว่านี่ล่ะ พากันจดจ้องเราพี่น้องเราพากันจดจ้องว่าสิมีตัวเลขใดนอนะคะที่นี่ล่ะแบบสิเกี่ยวของกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้ทราบกันดีนั่นแหละค่ะพี่น้องนะว่าไม่ว่าจะเป็นการหลุดปากออกมาของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหรือว่าสิเป็นแบบอ่าสิว่าจังไดล่ะหรือว่าสิเป็นเอ่อองค์การที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ไปเขียนตัวเลขตามหมองหันหมองนี้นะคะหรือว่าสิเป็นตัวเลขอิหยังก็ตามที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปสัมผัสจังซี่นะคะหลายคนก็มักสิบอกว่า บ่แน่อาจสิมาก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าจากที่เฮาได้พากันติดตามน้องมาเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขที่เกี่ยวของกับน้องนะคะมักสิออกมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับ เกือบซุงวดนะคะบ่แน่ในมื้ออื่นนี้อาจสิมาอีกก็เป็นไปได้อิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ลั่นตัวตัวเลขออกมานะคะซึ่งเชื่อว่าโดนใจ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้น นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะในฝั่งของทางด้าน อ่าพอยงยุทธค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการอ่าประกาศนะคะเพิ่นก็บอกว่า งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออกพอพอยงยุทธบอกว่าจังซี่แล้วตัวเลขอุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนเว้าหลังจากนั้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปจักหน่อยสะก่อนนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปกัน
นี้
เลขที่ออก
หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดหก
เอานี่ก็คือยอดเงินที่ทีมงานลูกหลานสอนแพทย์ยางไปหาพี่หาน้องสุขุสุขนรวมเมษายน
นี้
เลขที่ออก
หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดหก
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดถือได้ว่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าชัดเจนก็อย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้ฟังนั่นล่ะหรือว่าฟังบ่ทันนะคะคันฟังบ่ทันแอดมินสิเว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับพ่อยงยุทธเพิ่นก็ได้เว้าขึ้นมาอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่า รางวัลประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก ได้แก่อุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก น้องมาจังสีแล้วค่ะพี่น้อง ขาดอีกตัวหนึ่งนี่เลขครบหกตัวเลยนะคะ แต่ว่านี่ละที่น้องอุ๋งอิ๋งน้องบอกน้องก็อ่าก็สิเป็น หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก นะคะโอ้เลขเลี่ยงในตัวนี้ค่ะพี่น้อง เลขเลี่ยงเลย หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาวันทอกเนาะพี่น้องเนาะแอดมินมองว่าถึงเบิดหาตัวนี้บ่เป็นตาทิมจักโตค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดหกหกเจ็ด อันนี้ก็แล้วแต่สิสิไปพิจารณากันเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณากันเอานะคะ แต่ว่าอย่าจะลืมนะคะพี่น้อง เลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันแต่ว่าหลายคนนี่ไปโฟกัสสามตัวหลังอย่างแน่นอนก็คือ แปดเจ็ดหก แต่ว่าก็อย่าจะลืมเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทาง ให้สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องก็อย่าจะลืมมื้ออื่นนี้ขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สุคนนะคะพอยงยุทธบอกค่ะขนาดนี้ค่ะพี่น้องว่ารางวัลนะคะประจำวันที่ สิบหก เลขที่ออกอุ๋งอิ๋งนะก็บอกออกมาเลยค่ะพี่น้องหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกวาสันนะคะเอาเนี่ยนะคะพี่น้องนะสำหรับ ทางด้านพอยงยุทธนะคะกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตามที่เราพากันได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเข้ากันสุดๆเลยวันเถาะนะคะเวลาอุ๋งอิ๋งสาดมุกมาจังซี่นะคะพอยงยุทธก็เออกะนี่ล่ะเทิงรับเทิงสาดมุกไปให้อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าน่ารักมากๆสำหรับ พ่อลูกคู่นี้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็อย่าลืมจดไว้ละไปนะคะจดไว้ละไปจดไว้เด้อค่ะพี่น้องฮอดมื้ออื่นนี้บัดสิว่าลืมเด้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางแอดมินได้เห็นหลายคนแล้วค่ะพี่น้องเวลาหลังเลขออกยามใดนะคะแล้วบัดที่นี่ พากันเขามาคอมเมนต์นะคะว่าเสียดายเห็นคลิปอยู่แต่ว่าลืมซื้อบางคนบอกว่าแบบนี้ นะคะเอานี่ล่ะเอาโชคมาให้ขนาดนี้แล้วนะคะสิพลาดได้จังใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะมื้ออื่นนี้หลัง พุ่นละสี่โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะสี่โมงแลงก็ขอให้ได้ยินคำว่า เฮตึมนะคะจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะก็แชร์ออกไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แชร์ออกไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ซอยกันค่ะพี่น้องเพื่อเป็นการดันคลิปนี้ให้หลายๆคนได้เห็นได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องกะนี่ล่ะขอให้โชคดีโชคหมานกันสุขผู้สุขคนบ่แน่ค่ะพี่น้องแลงนี้อาจสิอาจสิมีตัวเลขมาอีกนะคะหรือว่ามื้ออื่นเช้าอาจสิมีตัวเลขมาอีกนะคะแอดมินบ่พลาดอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะคะว่ามีตัวใดแน่ใดตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาเนี่ยละค่ะพี่น้องนะคะเป็นจังไดแน่สำหรับมื้อวานนี้เฮามาเบิ่งกันนะคะว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อ่าน้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีหยังบ่ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง นะคะนี่ค่ะพี่น้องนะอ๋อเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่านะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตอ่านการโพสต์ส่งงานของอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่าส่งงานจ้านะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยและกะหลาเด้อจ้าขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาและก็ทีมงานคอยสนับสนุนหลาและก็พี่ๆทีมงานอยู่ตลอดพ่อพ่อแม่มาให้กำลังใจหลายอีหลีจ้าขอบพระคุณความฮักความแพงจากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าขอบคุณพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บีย่าสุภาพลุงอำนาจทีมงานครูทีมงานอาจารย์นักดนตรีทีมงานแดนเซอร์ทีมงานคอนวอยแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หล่ะทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหล่าแล้วก็ พี่ๆทีมงานสาวน้อยในมื้อนี้หล่ามีความสุขหลายจ้านะคะที่พ่อพ่อแม่มาให้กำลังใจหล่าขอบพระคุณทุกท่านเด้อจ้าขอบพระคุณบ้านฮักหล่าทุกหลังที่อยู่เคียงข้างหล่าอยู่ตลอดหล่าฮักพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าขอบพระคุณชุดสวยๆจากพ่อหนึ่งเมกวงนะคะขอบพระคุณบ้านฮักนะคะนี่ลากะมาส่งงานจ้านะคะนี่ลาขอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะลามีความสุขอ่าแห้งๆอ่าลามีความสุขหลายจ้านะคะขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอยู่กับหลาไปโดนๆเด้อจ้านะคะพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้าพันนะพี่น้องเป็นจังใดนะคะโอ้ก็เป็นตังเงินอีหลีค่ะพี่น้องได้มาไล่ล้นข้อทุกมืออีหลีนะคะเป็นตังเงินแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องแสดงให้เห็นว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งนะคะบ่เคยลดเลยเนาะพี่น้องเนาะนับมือในแห่ง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะคันเว้าถึงว่าอุ๋งอิ๋งกระแสตกบ่บ่เลยค่ะพี่น้องนะคะใส่คำนี้กับอุ๋งอิ๋งบ่ได้นะคะอุ๋งอิ๋งกระแสไม่เคยตกเบิ่งจากมาลัยก็รู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะเอิ้นว่ามาลัยนี่กะล้นคอทุกหม่องทุกพื้นที่อีหลีนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีทุกหม่องทุกบ้านอีหลีค่ะพี่น้องกะดีใจนะคะดีใจกับน้องเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่สำหรับมื้อนี้ว่ากันว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะตามปฏิทินเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เป็นวันสุดท้ายของ อ่ามือเล่นสงกรานต์วันเถาะนะคะแต่ว่าอ่าจากไล่มองไล่บอลนะคะแต่ว่าก็สิมีการไหลไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะไหลไปเรื่อยๆแบบบ่มีอ่าอ่ะแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันนะคะว่าสิไหลไปฮอดตอนใดไปฮอดมื้อใดนะคะแต่ว่ามื้อนี้ตามปฏิทินก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะหลายหลายคนก็วางแผนเอาละนะคะว่าสิมีการเดินทางกลับวันไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ได้เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้มื้ออื่นนี้โชคดีโชคหมานสุขผู้สุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ